สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรตนะครับในมวยช่องสามศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามนะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้สนับสนุนหลักสบอเบ็ดสองเจ็ดเก้าลุ้นสนุกทุกสังเวียนโมเดลมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่แอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอส บี บี สองเจ็ดเก้า มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอส บี บี สองเจ็ดเก้า เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้มีมวยให้ลุ้นกันเพียงแค่รายการเดียวนะครับที่เหลือนี่งดไปหมดแล้วนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์กลับมาไม่ค่อยปกติไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะครับรายการมวยหลายรายการนี้จึงงดการแข่งขันไปนะครับสัปดาห์นี้ก็จะมีให้ลุ้นให้แฟนมวยได้ลุ้นได้เชียร์กันเพียงแค่สองรายการนะครับนั่นก็คือ ศึกจ้าวมวยไทยก็คือวันนี้นะครับส่วนวันรุ่งขึ้นสิบแปดเมษายนก็ยังมีมวยรอบอ่ามวยไทยเจ็ดสีให้ลุ้นกันอีกหนึ่งรายการนะครับรายการอื่นที่เหลือนี้ งดทำการแข่งขันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ศึกจ้าวมวยไทยวันนี้ก็ผลงานการประกบคู่มวยก็เป็นหน้าที่ของคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับโปรโมเตอร์ในศึกจิตเมืองนนท์นะครับประกบไว้ถือว่าค่อนข้างน่าติดตามนะครับเพราะว่ามีมวยรอบสองคู่แล้วก็มีการชิงแชมป์ว่างไฟเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์อีกหนึ่งคู่นะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งก่อนนะครับคู่ที่หนึ่งนี่เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่เก้านะครับคนชนะก็จะเดินหน้าเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายส่วนคนแพ้ก็จะตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือไผ่เงินสอสละชีพหรือว่าสิทธิ์วีรชาติส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้านะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ เมื่อเช้านะครับทั้งคู่นี่มาหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ถือว่าใกล้เคียงกันแล้วนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมากนักนะครับถือว่าปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงไผ่เงินนี่นักชกวัยสิบเก้าปีจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สอสละชีพนะครับจังหวัดลพบุรีโดยมีนายกด้งนะครับนายกจำเริญสละชีพนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็มีประธานววรคำลอดนะครับให้การสนับสนุนแล้วก็อัดฉีดก่อนชกเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยครบเครื่องเลยนะครับมีตีนซ้ายหน้าออกได้แรงครับในไล่แขนของรัดมัดตีเหนียวแน่นเลยนะครับหลักเหลี่ยมดีอาวุธหนักแรงทุกลูกเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี้ถือว่ายังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับสามฟอร์มหลังนี้แพ้รวดทั้งสามไฟต์เลยนะครับแล้วก็ไฟต์สุดท้ายที่ชกไว้นี่ วันที่สองเดือนมิถุนายนปีหกสองเลยนะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับเท่ากับกลับมาไฟนี้เป็นไฟแรกนี่มีชื่อเข้าร่วมชิงชัยมวยรอบม้าบินครั้งที่เก้าเลยนะครับเท่ากับว่าเรือเวทีไปเกือบเกือบสองปีเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ไผ่เงินนี่ใช้ใช้สิทธิ์จากตัวสำรองนะครับเพราะว่าเดิมทีจะเป็นทางด้านหนึ่งสยาม พี เค แสนชัยนะครับชกกับวุฒิเดชนะครับแต่ว่าหนึ่งสยามนี่ถอนไปนะครับทีมงานผู้ประกบคู่มวยในศึกมวยรอบ ม้าบินครั้งที่เก้านะครับจึงไปดึงเอาตัวสำรองมานะครับนั่นก็คือไผ่เงินสอสละชีพนะครับวันนี้เท่ากับว่าไผ่เงินใช้สิทธิ์จากตัวสำรองเข้ามานะครับแต่ว่าเหลือเวทีไปเกือบเกือบสองปีเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวุฒิเดชนี่นักชกวัยสิบเจ็ดปีจากนครราชสีมานะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ทีเด็ดเก้าเก้านะครับโดยมีเฮียตีสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าในเหนียวนะครับเดินปั้มจับตีล็อกลัดมัดตีบูดุดันเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนะครับฟอร์มนี้ถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไม่แตกต่างกันมากนะครับแต่ว่าเรื่องร่างกายนะครับการเคลื่อนไหวร่างกายนี่มองดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินวุฒิเดชดูจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าเคลื่อนไหวร่างกายเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับฉะนั้นการยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่านะครับวันนี้เรทนะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินวุฒิเดชเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองนะครับเรทเปิดน้ำเงินสามสองนะครับผมก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านไผ่เงินสอสละชีพไปได้แบบสนุกนะครับเนื่องจากว่าร่างกายดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำมากกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่เรือเวทีไปเกือบเกือบสองปีนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้า ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คืออนันตชัยคิตตี้มวยไทยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับลมโชยทอเถรพัฒน์นะครับหรือว่าฟุกบะหมี่เกี๊ยวพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านะครับฝ่ายแดงอนันตชัยนี่มาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดนะครับไม่ต้องลดส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินลมโชยนี่ก็ถือว่ามาน้ำหนักค่อนข้างเกิน อยู่พอสมควรนะครับมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดแปด ลดไป หนึ่งจุดแปด เลยนะครับลดไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับคู่นี้ก็ดูชกประกอบบนเวทีแล้วกันนะครับแต่ว่าความสูงความยาวนะครับคู่นี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมากมาย ทางด้านฝ่ายแดงนะครับอนันตชัยนี่นักชกวัยสิบแปดปีนะครับจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่รินมวยไทยนะครับโดยมีอาจารย์จีรศักดิ์สมมุตินะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยครบเครื่องเลยนะครับเตะขวาต่อยขวาหนักแรงนะครับในล็อกลัดมัดตีบูดุดันนะครับหนักแรงทุกลูกเลยครับมีเข่ายัดไส้แทงแรงสามฟอร์มหลังนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ แพ้หนึ่งแล้วก็ ชนะไปถึงสองนะครับแล้วก็ดีกรีแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์เวทีราชดำเนินด้วยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินลมโชยนะครับนักชกวัยสิบหกปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่อศักดิ์นรินทร์นะครับโดยมีอาจารย์ศักดิ์นรินทร์บูรณะเป็นผู้จัดการแล้วก็มีพันตำรวจเอกธีระเถรพัฒน์นะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยครบเครื่องเลยนะครับเตะขวาต่อยขวาหนักแรงในคล้องรัดมัดตีรุนแรงนะครับฟอร์มสดด้วยนะครับ ต้องบอกว่าปี หกสาม ทั้งปีนะครับชกไว้เก้าไฟนี่สะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นเองนะครับที่เหลือนี่ชนะเจ็ดไฟแล้วก็เสมออีกหนึ่งไฟนะครับฟอร์มสดเลยนะครับสำหรับทางด้านฝ่ายน้ำเงินลมโชยทอเถรพัฒน์นะครับแต่ว่าวันนี้ก็อาจจะมาเข้าเวรแทนนะครับเพราะว่าคู่นี้เดิมทีนี่ขึ้นรายการไว้เป็นทางด้านอนันตชัยนะครับคิตตี้มวยไทยจะชกกับปะตักหินนะครับปากบางค้าข้าวนะครับแต่ว่าปรับเปลี่ยนล่าสุดก็เป็นทางด้านลมโชยทอเถรพัฒน์มาได้สิทธิ์เข้าชิงหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์แทนนะครับถือว่าก็อาจจะเตรียมตัวเป็นรองนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกว่านักมวยไม่ได้ไปไหนนะครับเนื่องจากว่ามีสถานการณ์ไม่ค่อยปกติปกตินะครับมีโควิด สิบเก้า เริ่มที่จะระบาดนะครับทำให้นักมวยก็ต้องเก็บตัวอยู่กับทางด้านค่ายมวยอยู่ตลอดนะครับฉะนั้นเรื่องการเตรียมตัวฟิตซ้อมรอรายการก็ต้องบอกว่าเต็มร้อยแน่นอนทั้งคู่นะครับวันนี้ลมโชยก็ถือว่ามาเข้าเวรแทนทางด้านประตักหินนะครับ ปากบางค้าข้าวนะครับแต่ว่าฟอร์มหลังๆของทางด้านฝ่ายน้ำเงินลมโชยนี้ต้องบอกว่า ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับเก้าไฟหลังเก้าไฟในปีหกสามนะครับแพ้เพียงแค่ไฟเดียว ชนะเจ็ดแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับแล้วก็สองไฟล่าสุดนี้ก็ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับชนะน็อกยกสามหินลาดเล็กลูกหินลาดที่สุรินทร์ ล่าสุดนี้ชนะคะแนนจอมโหดเจริญเมืองมวยไทยที่รังสิตนะครับ ฟอร์มดี ฟอร์มสดเลยนะครับสำหรับทางด้านฝ่ายน้ำเงินแล้วก็ชนกระเบยใหญ่มาเยอะด้วยนะครับวันนี้เรทนะครับเรทเปิดอยู่ที่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินลมโชยทอเถรพัฒน์เป็นต่ออยู่ในราคา สิบเอ็ดแปด นะครับเรทเปิดน้ำเงินนะครับลมโชยเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด นะครับวันนี้ผมก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ น่าจะอาศัยร่างกายนะครับดูว่าร่างกายดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าฟอร์มสดมากๆเลยเก้าไฟหลังนี่ชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้เพียงแค่ไฟเดียวดูว่าร่างกายดีอ่าแล้วก็อาวุธรุนแรงหนักแน่นด้วยนะครับชนกับเบอร์ใหญ่มาเยอะด้วยวันนี้น่าจะ เฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านอนันตชัยคิตตี้มวยไทยไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับแล้วก็คว้าแชมป์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับแต่ว่ามีราคาแต่งตัวบางทุนกันหน่อยนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินลมโชยเมื่อช่วงเช้านี่ลดไปถึง หนึ่งจุดแปด เลยนะครับก็ถือว่าอาจจะลดไม่นานนะครับแต่ก็ถือว่าลดเยอะอยู่พอสมควรนะครับดูชกประกอบด้วยนะครับแต่ว่าเรท หลังชั่งนะครับเป็นต่อนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินลมโชยเป็นต่ออยู่ในราคา สิบเอ็ดต่อแปดนะครับแต่ว่าผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเลยนะครับลมโชยทอเถรพัฒน์น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านอนันตชัยคิตตี้มวยไทยไปได้แบบสนุกนะครับมีราคาแต่งตัวบางทุนด้วยครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็ยังเป็นมวยรอบนะครับโดยเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามนะครับนัดแรกสาย เอ นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือชัยชาญสิทธิ์แก้วประพลนะครับหรือว่าเจ้าปาเจโร่เพชรปตอนะครับวันนี้ใช้สีเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเป็นกลับไปใช้ชื่อเดิมนะครับชัยชาญสิทธิ์แก้วประพลชื่อดั้งเดิมที่เคยใช้อยู่นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติมังกรชห้าพยัคฆ์นะครับพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์นะครับคู่นี้เมื่อช่วงเช้าทั้งคู่ก็มาหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติมังกรดูว่าได้เปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงความสูงความยาวได้ร้อยกว่านิดๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงชัยชาญนี่นักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับจากบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับเที่ยวนี้ไปเป็นทหารนะครับก็เลยไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรปตอนะครับโดยมีหมวดยอดปตอนะครับร้อยโทวีรยุทธ์กองสงนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงนะครับดักเตะดักแทงอาวุธเร็วเชิงชกฉลาดเก๋ากระดูกดีเลยนะครับชกกระเบยใหญ่มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาด้วยนะครับชนะสองแล้วก็แพ้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติมังกรนี่นักชกวัย ยี่สิบ ปีนะครับจากจังหวัดศรีสะเกษเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์จังหวัดปทุมธานีนะครับโดยมีเสี่ยชายสุโขทัยพัชนินมีจันทร์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเลยสัตว์สาดแข้งขวาต่อยหมัดฟันศอกแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วเชิงชกฉลาดแล้วก็ต้องบอกว่าสดมากๆเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ชนะรวดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ คู่นี้เรทเปิดมาคู่ขี้สูสีเลยนะครับเรทเปิดใครต่อรองนะครับแต่ว่าเก๋ากระดูกดีชนกับเบอร์ใหญ่มาเยอะนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับชัยชาญสิทธิ์แก้วประพลวันนี้ดูสั้นกว่านิดๆนะครับแต่ว่าร่างกายดีฟอร์มสดนะครับนาเสือบรรยากาศดีอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ห้าพยัคฆ์นะครับเพราะว่าลูกพี่เสี่ยชายนี่ก็หนึ่งในโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศของทางด้านฝ่ายเงินดูจะดีกว่านะครับแต่ว่าเรทเปิดคู่ขี้สูสีเลยนะครับเรทเปิดไขต่อรองเรทเปิดไขต่อรองนะครับคู่นี้คู่ขี้สูสีนะครับแต่ว่าผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับชัยชาญสิทธิ์แก้วประพลนะครับดูว่ากระดูกมวยเบอร์มวยดูได้เปรียบนะครับดูมาก่อนชนกับเบอร์ใหญ่ๆมาค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับหลักเหลี่ยมดีด้วยอาวุธเร็วนะครับแต่ว่าสั้นกว่านิดๆบรรยากาศหน้าเสืออาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าความเก๋าน่าจะช่วยได้เยอะนะครับน่าจะสุดท้ายแล้วน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่คู่ขี้นะครับเรทเปิดใครต่อรองนะครับคู่ขี้สูสีมากๆเลยคู่นี้แต่ว่ามองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเจ้าชัยชาญสิทธิ์แก้วประพลหรือว่าเจ้าปาเจโร่นะครับเพชรปตอน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านชาติพยัคฆ์ชห้าชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ไปเป็นแบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับชัยชาญสิทธิ์แก้วประพล ส่วนคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกต้องบอกว่าคู่นี้ก็ถือว่าเป็น อีกคู่ที่น่าจะเป็นคู่เอกก็ว่าได้นะครับเพราะว่าชื่อมวยนี่ก็ไม่เป็นสองรองคู่เอกคู่ที่สามเลยด้วยซ้ำไปนะครับชื่อเสียงบารมีมวยการผ่านมวยนี่คู่ที่สี่นี่ไม่ได้เป็นรองคู่เอกคู่ที่สามเลยนะครับผมมองว่าคู่ที่สี่นี่ก็ถือว่ายังเป็นคู่เอกได้สบายๆเลยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงคู่ที่สี่นะครับฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็คือก้องชัยฉนายดอนเมืองหรือว่าก้องสยามทอแสงเทียนน้อยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทั้งคู่นี่มาหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับคู่ที่ความสูงความยาวนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับดูจะได้เปรียบนะครับได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กนี่นักชกวัย สิบเจ็ด ปีนะครับจากจังหวัดขอนแก่นนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยมีคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับซึ่งเป็นโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยในวันนี้นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็มีซ้อเอคอยดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีทางด้านกุหลาบขาวณนนทชัยนะครับทีมสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมด้วยนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยนะครับตีนซ้ายหน้าออกได้แรงนะครับสูงยาว เข่าแหลมนะครับไล่แขนขวางแทงแรงยัดไส้แรงนะครับหนักแรงทุกทุกทุกลูกเลยนะครับหลักเหลี่ยมดีแล้วก็ที่สำคัญนี่เคยเอาชนะคู่ต่อสู้คู่ต่อคู่ต่อสู้มาแล้วหนึ่งครั้งนะครับคู่ต่อสู้ในวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กนี่เคยเบียดเอาชนะคะแนนมาแล้วด้วยหนึ่งครั้งนะครับ สามฟอร์มหลังนี้ก็ต้องบอกว่าสดมากๆเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กนี่สามฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้งสามไฟต์เลยนะครับดูว่าร่างกายดีมากๆเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องชัยชนายดอนเมืองนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ทอเสียงแสงเทียนน้อยจังหวัดปทุมธานีนะครับโดยมีแสงเทียนแสงเทียนน้อยสอลุ่งโลจน์นะครับจอมจุมพิษเป็นผู้จัดการแล้วก็มีคุณชำนาญบุญจงนะครับชนายดอนเมืองให้การสนับสนุนเป็นมวยซ้ายนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าซ้ายกับขวาเจอกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก้องชัยนี่เป็นมวยซ้ายประเภทครบเครื่องเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงนะครับเปิดเกม เดินชนเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหนักแรงขยันออกอาวุธนะครับในไล่แขนกดแขนล็อกรัดมัดตีนะครับขวางแทงแรงนะครับแล้วก็มีศอกสวนอันตรายเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ดูเสียเปรียบนะครับเพราะว่าสามฟอร์มหลังนี้ชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสองถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กดูได้เปรียบนะครับฟอร์มดูดีกว่าสามฟอร์มหลังนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟต์เลยนะครับแล้วก็พลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งด้วยนะครับที่เวทีอตกสามจังหวัดนนทบุรีนะครับวันนั้นก็น่าเสื่อบรรยากาศก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงที่ดูได้เปรียบนะครับวันนั้นชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับชกกันได้สนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับที่เบียดเอาชนะคะแนนไปได้ช่วงท้ายๆนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก้องชัยชนายดอนเมืองอีกครั้งนะครับมีการปรับเวทพิกัดมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับซึ่งการปรับเวทมานี้ผมมองดูว่าซุปเปอร์เล็กน่าจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่ายังดูได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ใหญ่กว่าได้ยาวกว่านะครับการปรับน้ำหนักทำให้ นักมวยที่ได้เปรียบเรื่องรูปร่างดูได้เปรียบนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับวันนี้บรรยากาศก็อยู่ยังดูได้เปรียบอยู่ดีนะครับเพราะว่าลูกพี่เป็นคนเป็นโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยนะครับนั่นก็คือคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับลูกพี่ของทางด้านซุปเปอร์เล็กเป็นโปรโมเตอร์ในวันนี้ฉะนั้นบรรยากาศดูได้เปรียบนะครับคู่นี้ถ้าชกกันที่เวทีอื่นอย่างราชดำเนินนี่บรรยากาศกลางๆนี่ถือว่าคู่ขี้สูสีมากเลยนะครับแต่วันนี้มาชกที่ศึกจ้าวมวยไทยแล้วก็เป็นทางด้านคุณสมจิตแว่นแก้วเป็นโปรโมเตอร์ในวันนี้บรรยากาศก็เลยเอียงไปอยู่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับที่ดูได้เปรียบนะครับแล้วก็เคยเฉือนเอาชนะคะแนนมาแล้วด้วยหนึ่งครั้งที่สำคัญวันนี้ดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่าด้วยนะครับเรทนะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ นักมวยที่เคยเอาชนะคะแนนมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา สิบเอ็ดต่อแปด นะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์เป็นต่อในราคา สิบเอ็ดต่อแปด นะครับวันนี้ผมก็เลยผมก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ดูว่าวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าด้วยบรรยากาศก็ดูได้เปรียบด้วยเพราะลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์ในวันนี้ที่สำคัญนะครับพิกัดนี้ดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าดูได้ใหญ่กว่าแล้วก็เคยเบียดเอาชนะคะแนนมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนย้ำแค้นไปได้อีกหนึ่งครั้งนะครับเรทเปิด สิบเอ็ด แปด อยู่ที่ฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ สำหรับมวยชอบนะครับหนึ่งตัวนะครับที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับผมมองไปที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับคู่ที่หนึ่งคู่แรกนะครับ มามวยรอบม้าบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่เก้านะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบุตรที่เด็ดทีเด็ดเก้าเก้านะครับเรทเปิดสามสองครับดูว่าคู่ต่อสู้นี่เหลือเวทีไปนานนะครับการยืนระยะปลายๆน่าจะมีปัญหานะครับมวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับชอบแล้วก็มองไปที่คู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายน้ำเงินบุตรที่เด็ดทีเด็ดเก้าเก้า สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยง เพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบนะครับอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับอย่าลืมนะครับ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเพราะว่าการระบาดอีกระลอกหนึ่งระลอกนี้นะครับถือว่าค่อนข้างจะไปเร็วนะครับแล้วก็ยอดสะสมผู้ติดเชื้อรายวันนี่ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับพุ่งไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ พันกว่าแล้วนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นอีกนะครับฉะนั้นเราต้องตั้งการ์ดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับให้สูงยิ่งกว่าเก่าอีกนะครับอย่าลืมนะครับก่อนออกจากบ้านทุกครั้งสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือบ่อยๆแล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับเว้นระยะห่างนะครับไปที่ไหนก็ยืนห่างๆกันไว้หน่อยนะครับหรือว่า social distancing นะครับผมผมเชื่อว่าทำสามอย่างนี้เป็นประจำนะครับท่านจะช่วยให้ท่านปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆอีกครั้งหนึ่งครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับวันนี้ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านเลยนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกเข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ